สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับ เก้าเก้าสองแปด Auto Sport นะครับผม ชิ้นงานที่ลูกค้าเห็นอยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับ เป็นชิ้นงานของโรงงานผลิตกันรอยเคฟล่ารถยนต์ เก้าเก้าสองแปด นะครับ และสิ่งนี้คือครับ สิ่งที่ลูกค้าหาซื้อได้ทั่วไปตามท้องตลาดนะครับ ก็เป็นลายเคฟล่าทั่วไปนะครับผม ไม่จำเป็นว่าจะต้อง book ว่าเป็นที่ไหนอะไรยังไงนะครับ ก็หาซื้อได้ทั่วไปนะครับ ก็มิติก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม น่าจะทำผ่านเครื่องจักรมาหรือยังไงไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวทีนี้นะครับผมเราจะพาไปดูว่าความแตกต่างระหว่างชิ้นงานทั่วไปหาซื้อได้ทั่วไปนะครับผมกับชิ้นงานของ เก้าเก้าสองแปด ต่างกันยังไงไปดูกันครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัวอย่างชิ้นงานนะครับผมของ เก้าเก้าสองแปด Auto Sport นะครับผมวันนี้เราเอามาให้ดูนะครับเป็นในส่วนของฝาถังน้ำมันนะครับผมนี่จะประกอบไปด้วย Isuzu D-Max All New นะครับผมตัวนี้เป็นฝาถังน้ำมันของตัว All New ตัวแรกนะครับเป็นแคปเตี้ยนะครับผมตัวนี้เราทำขึ้นมาใหม่นะครับให้ดูมิติดูความเงาเห็นไหมครับนี่เห็นไหมครับนี่เนี่ยถ้าลูกค้าเนี่ยดูเอียงดูแบบนี้ลูกค้าจะรู้เลยว่าโลโก้เนี่ยมันจะอยู่ภายใต้ชั้นแลคเกอร์ ทู เค รถยนต์ตัวนี้นะครับก็จะเป็นฝาถังน้ำมันนะครับ Mitsubishi Titan นะครับผมของตัวเตี้ยเหมือนเดิมนะครับผมแต่ว่าเป็นตัวเตี้ยของปี สองพันสิบเก้า และมาต่อกันที่ตัวนี้ครับเป็นฝาถังน้ำมันของ Nissan Navara ตัวเตี้ยเหมือนกันนะครับผมใช้ได้ตั้งแต่ สิบสี่ จนถึงปัจจุบันเลยนะครับ ดูความต่างครับ <laughs> เห็นไหมครับนี่ให้ดูความแตกต่างครับ เปรียบเทียบให้ดูแบบระยะประชิดแบบนี้เลยนะครับผมทีนี้ลูกค้าก็สามารถตัดสินใจได้นะครับ ตามความชอบนะครับผมตามงบประมาณนะครับฝาถังน้ำมันนะครับของเรานะครับขายอยู่ที่ชิ้นละ สี่ร้อย บาทนะครับผมก็จะได้ชิ้นงานแบบนี้ไปเลยนะครับผมชิ้นละ สี่ร้อย บาทนะครับ ถ้าคิดว่าคุ้มกว่าของทั่วไปตามท้องตลาดนะครับ คิดว่าสวยกว่ามิติดูดีกว่าความฉ่ำแบบนี้นะครับผมที่เทียบให้ดูแบบนี้นะครับผมนี่ก็จัดได้เลยนะครับผม เก้าเก้าสองแปด Auto Sport ยินดีบริการ และตอนจบเหมือนเดิมครับผม เก้าเก้าสองแปด Auto Sport ของไม่ดีที่นี่ไม่ทำครับ